สวัสดีครับ ผมหนุ่มกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมแนะนำคันนี้เลยครับ เพราะว่ามีลูกค้าถามมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ Toyota Camry สองจุดสี่ V ปี สองพันแปด ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปในรุ่นของเขาแล้วนะครับผม ในยุคตอนที่ปีที่เขาผลิตออกมาเนี่ย ราคาตอนนั้นก็ยังอยู่ประมาณล้านกลางๆ แต่วันนี้นะครับในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับคันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูออปชันของเขาครับว่ามีออปชันอะไรที่พิเศษนะครับในตัว Camry สองจุดสี่ V ปี สองพันแปด คันนี้นะครับเริ่มต้นด้วยจากไฟหน้าเลยครับ ไฟหน้าหลายคนอาจจะมองเห็นว่าอ้าวมันก็ธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับก็โฉมเดียวกันกับ สองจุดศูนย์ นะครับใช่ครับไฟหน้าอะไรเนี่ยดีไซน์อะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันหมด แต่ความแตกต่างที่มีพิเศษขึ้นมาในรุ่น สองจุดสี่ V ตัวนี้ก็คือระบบไฟหน้าเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับสวิตช์มันจะอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวตอนที่เข้าไปดูข้างในเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งว่าสวิตช์มันคือระบบอะไรนะครับนั่นนี่คือความพิเศษของเขานะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับแล้วก็มี park sensor กันชนหน้านะครับสองจุดซ้ายขวานะครับก็ทำให้เรา safe ในเรื่องการจอดรถชิดคันหน้าไปได้มากเลยอ่ะไล่มาจากที่กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับแถมเลนส์กระจกเป็นเลนส์กระจกแบบแบ่งช่องแล้วนะครับสไตล์แบบรถยุโรปเลยส่วนระบบการเปิดประตูก็เป็นระบบ keyless แล้วนะครับเพียงพกกุญแจไว้กับมืออย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมาจับตรงนี้เปิดได้เลยทีนี้เรามาดูด้านในกันครับ นะฮะ ด้านในเป็นโทนสีเบจนะครับเป็นโทนสีเบจสวยงามมากๆดูหนังเบาะครับที่นั่งครับ ไม่มีรอยแตกเลยแม้แต่น้อยแสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยใช้รักษาดูแลดีมากๆนะครับผม ตัวเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วคู่หน้านะครับส่วนระบบไฟ ไฟหน้าที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นี่ครับ ซูมนิดนึงครับ เอ เอฟ เอส อันนี้นะครับผมอาจจะจำตัวเต็มเขาไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นระบบไฟหน้าที่เลี้ยวตามพวงมาลัยได้ เน้นอีกครั้งนะครับจะมีอยู่ในแค่ตัว Camry สองจุดสี่ V และ Camry Hybrid ในโฉมนี้นะครับเท่านั้นโอเคนะครับพวงมาลัย Multi Function นะครับในโซนด้านขวานี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับควบคุมระบบแอร์ทั้งหมดนะครับในโซนด้านซ้ายก็จะเป็นควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงนะครับแล้วก็โหมดการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น วิทยุเอ่ยนะครับปรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี อะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วนด้านหลังครับ นี่ครับ กว้างขวางครับผมมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับสภาพเบาะก็เช่นเดียวกันแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับในด้านหลังนะครับและแถมยังมีม่านด้านข้างให้อีกด้วยนะครับในรุ่น สองจุดสี่ V และรุ่นไฮบริดในโฉมนี้นะครับนะฮะส่วนด้านท้าย ก็จะออกมนๆหน่อยตามสไตล์ของ Camry นะครับมาพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี นะครับนะฮะ และแถมยังมีระบบ วี เอส ซี อีก วี เอส ซี คือระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ในส่วนของด้านท้ายก็กว้างขวางครับ เป็นไงครับ นี่กว้างขวางมากๆนะฮะถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีกสี่จุดนะครับนะฮะตรงนี้พอดีเซ็นเซอร์มันเสียไปนะครับไม่ต้องซีเรียสถ้าลูกค้าคนไหนจะซื้อนะครับตรงนี้เราทำให้นะครับเราใส่ให้เหมือนเดิม ยังไงผมฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ Toyota Camry สองจุดสี่ V ปี สองพันแปด สีบรอนซ์ทองคันนี้นะครับนะฮะราคาเราตั้งอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะครับเรียนเชิญได้เลยครับที่เต็นท์ Kitsadagoodcar หรือใครใจร้อนโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม เซลล์หนุ่ม Kitsadagoodcar ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่ที่ Kitsadagoodcar บางแคนะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Camry คันนี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ